ต้นฉบับคลิปจากช่อง Mr. Sam b o o t ซให้เสียงพาคไทยโดยคุณอนโดครับผมโอ้ยพรุ่งนี้ก็วันจันทร์อีกแล้วกลับบ้านไปกินพิซซ่าหน้าสัปาสบปะรดซาซิม่าแกเต้เขิงเราดีกว่าเอ๊ะนั่นประตูมิติอะไรอะ่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเอ๊ะ,อะในแต่หนะ้าผีขี้สือที่ดีเราต้องไปเจียดดูมันมีอะไรแล้ว,ลวไอ้ผีน้ำเงินนั้นก็ได้เดินเข้าประตูมิติไปโพยยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่นั้นก็คือห้องเล็กๆข,ของโรงแรมล้างกลางป่าที่ตั้งอยู่ในเมืองเอ๊ะโอ้ยดนเดินก็เดินเข้ามาดีๆทำไมตอนออกมากูขานได้ไเยที่นี่มันที่ไหนเนี่ยเอ๊ะนั่นประตูอาใหญ่ขอดูหน่อยจีน่าอย่ารีบกลับบ้านนะโอ้ยประตูก็แคบลือเกินเอ้ยเข้าได้แล้วโรงแรมบ้าอะไรเนี่ยไม่เปิดไฟตรงทางเดเลยไม่ไปหมดเลยแบบนี้ใครจะเข้าพักโรงแรมมึงวะเอ้ยประตูนี่ก็แคบนักเกินมาแล้วเเจ้าอะน้ำมันตัวอะไรเสียงอะไรวะสกินใหม่ของ เออเสียงอะไรอยู่ทางนี้แต่รู้สึกลับไอ้หมอนี่โง่หรือยังตารูา้สึกมันโดนด่าอยู่เลยไอ้ไงโง่กัดคอมันอ่าอะไรกันก็ตกใจหมดเลยตจอยน่ะนี่มึงไม่เป็นไรเลยเหรอมึงแฮ่เหรอไอ้ผีกระปุกลุกนี่อย่าทำอะไรผมเลยตายไปแล้วไอ้ผีลูกฟุตบอลน่ะน,นั่นมัทำอะไรนด้ยุทยุดธ์ยุทเอ๊ะอะไรวะผีที่นี่แม่งกระจอกว่ะแค่ดึงนิดหน่อยก็ขาดสองท่อนแล้วแหละเฮ้ยสก็ตฉันได้ยินเสียงนายร้องนายโอเคหรือเปล่าเพื่อนพวกคุณเล่นมันเถอะปืนบุกเอ้ยน้ำมันตัวอะไรวะน่ะเฮ้ ไอ้กระจ่องี่ชื่อสก,กิดเด่ะเพื่อนแกกลายเป็นสองต้นไปแล้วไอ้หน้าดำมาไม่นะสก,กิดแกทำร้ายเพื่อนฉันไอ้ตัวฟ้าแกไม่รอดแน่แล้วแกจะทำอะไรได้ฮะไอ้น้าดำอยาก็ไม่ทิ้งกูเลยอย่า ก็เดิมนมานีเลยหน่อยฮ้ยฝีมือไม่เบาเลยนี่ไอ้ผีตัวดำแต่ฉันเจ้าจริงกับแกแล้วด้วยวิชาคาาเตา้ผีจากสำนักเลนโบเฟนแค่จะล้มเจ้าให้ดูเจ้าผีจากสำนักดอโหกล้าท้าประลองกับข้านะกันเหรอรัดพุ่งชนความเร็วแสงฮ้ยแกยะเล็กป้าหน้ามันรับการโจมตีของเราได้เหรอเฮ่เจ <c oughs> ้าแค่ฝึกมาวิชาเดียวล้มข้าไม่ได้หรอกแย่บาดาสลายตันเยอะเกระจบ Yeah! โอ้ยเจ้าบังอาจดูถูกวิชาของข้าละเอ๊เก้าวิชาของเจ้ามันอันใดเห็นข้าจะโชยเจ้าดูว่าข้าฝึกวิชานี้จนชำนาญขนาดไหนรัดพุงทนความเร็วแฝงสองครั้งซ้อนเอ๊ะไปชากันสักทีเจ้าตัวฟ้าหลาข้าละนะยา <Yeah! S 2> yeah! บ้านาเจ้านั้นมันฝึกวิชานั้นจนเคลื่อนที่ได้รวนแล้วป่านนั้นเชียวเลิกน้อยข้าประมาทไปหน่อยเออ ตัดกลับมาทางฝั่งเ่นโบว์เฮ้ยกระเป๋าตังกูอยู่ไหนวันนี้สาธุขอให้มันตกอยู่แถวนี้ทีเถิดตอนนี้มาวิ่งไล่ผู้เด่นแถวนี้กระเป๋าตังเราก็ยังอยู่ดีเลยน่าโถ่เฮ้ยออะไรวะเนียกบโดดอะไรโดนกูโดดโดนอาเฮ้เขียวฉันได้ยินเสียงนายร้องนายโอเคไหมเพื่อนเมื่อกี้แกร้องอะไรเหรออ้าวเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงมาอยู่แถวนี้นี่หว่าหูไม่เอาไปเองเหรออุ๊ยน้ำมันเป๋าตังใครอ่ะเฟดโจนดีตัดกลับมาทางฝั่งดอ ปนของของผู้ผีไม่ได้ผีเยียบเลยที่เหลือกแ็แค่เอาของคนที่ไปขายแล,ล้วเราก็จะได้ตังค์เอ๊ะนั่นอ,อะไรอ่ะโอ้ยเอาชนากระแทกเจ็บชิบหายเลย <c oughs> <c oughs> ตัวอะไรวะน่ะเออเป็นอะไรหรือเปล่าครับตกมาขนาดนี้ก็เจ็บผมว่าดิถามได้แล้วทางออกที่นี่อยู่ไหนเนี่ยต้องนอนครับอ่าเกเคขับใจมากขับใจมากเดี๋ยวจะเว้นไม่ฆ่าแกให้สักคนแล้วก,กันโอ้ยรีบๆกลับบ้านดีกว่ารีบไปหากระเป๋าตังค์ต่อโอ้ยประตูนี่แคบเหมือเกินเอ้ยโอ้ยติดหัวโอ้ยโอ้ยผ่านสักที นี่กูมาผิดเกมหรือว่าดอเขาอ,อัปเดตผีใหม่เข้ามาวะเนี่ยไอย้นี่มันจะแค่ไปไหนเนี่ยทำไมไม่ทําดาดให้กว้างกว่านี้หน่อยวะเฮ้ย,ยมาสักทีจากที่ไอ้นุชนั่นบอกทางออกอยู่ตรงนี้สินะอุ๊ยนั่นมัน1นึบวกหนึ่งเป็นสองยัยขอโทษครับที่หลับในเวลาง,งานมาแล้วเหรอจ้าผู้เล่นผมจะจัดการกับคุณครับเอ้ยตัวอะไรนะ่ะอโหจังกล้านี่แอบหลับในเวลาทาการทํางานเหรอวะเนี่ย ฉันจะไปฟ้องกรมแรงงานผีว่ามีผีแอบหลับในเวลาทำงานหน่อยผมไม่ยอมหรอกชกหน้านี่อึหน่อยจะเอาลอฟิ์เกเจอร์ให้กัดเ <c oughs> จบด็บคอรดกูจะกัดให้จมเขี้ยวมันหมาเลยเคยดูเฮ้ยพอพอผมยอมรับผมยอมผมยอมแล้ว <c oughs> ยอมแล้วแวน่น่ะสามัญด้วยกินลูกเสือสามันเลยไอจะไม่เชื่อนี่กัดแม่กัดยอด <c oughs> โยอนไอ้ผีที่นี่แม่กระจอดชี้เป่งเลยอย่าได <c oughs> ้ย้อนไปกระจอดว่ะ โก้โอ้เจ็บมหน่อยไอ้เขียวนั่นก็บอกว่ายอมแล้วแท้แต่ไม่หยุดใช่ไหมได้งั้นมาสู้กันให้ตายไปข้างเลยแล้วไงอยากต่อก็เข้ามาดิวะไอโยงแขนยาวเดี๋ยวสอนให้รู้ว่าทถวนี้ใครใหญ่งั้นรับนี่ไปซะจะลวดอย่างยืดยานั่นมันท่าจากวันพีชดิว่ากูอีกแล้วยังเจ็บหัวอยากตอนตกลงมาอยู่เลยเอาไงไอผีตัวเขียวจะต่อไหมครับ ว่ฉันจัดให้เดียงลูกาากระต่าอยอกแม่งเฮ้ยเย้ยเยี่ยมเฮ้ยเอาลิ้นมึงมาด้วยลปลานนี่ไอ้ผีตัวเขียวน่าจะเป็นยังไงบ้างนะนั่นมันฟิกเจอร์รบกวนกลับไปก่อนนะครับคุณผู้เล่นผมขอจัดก,การผีต่างถิ่นนี่ก่อน,นอะไรเนี่ยเย้นั่นมันประตูมิตินี่เอาแล้วก็ปิดไปเองเฉยเลย